สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ ตันจะพาทุกคนไปกินหมูกระทะนะคะ อยู่ที่ศรีนครินทร์ซอย สี่สิบห้า ค่ะ อยู่ปากซอยระหว่างปากซอย สี่สิบห้า กับ สี่สิบเจ็ด ค่ะ นี่ ตันเดินทางมาจากทางซีคอนค่ะ ก็ต้องยูเทิร์นรถกลับไปหน่อย ร้านจะอยู่ติดถนนเลย นี่ถึงแล้ว ชื่อร้านติดมันค่ะ เป็นแบบบุฟเฟ่ต์อยู่ตรง สะพานลอยเลยค่ะ ร้านเขา นี่ มีที่จอดมอเตอร์ไซค์ด้านหน้าแล้วก็ที่จอดรถยนต์น่าจะอยู่ข้างหลังมั้งแต่ไม่แน่ใจ อันนี้เดินเข้าผิดทางจริงๆต้องเข้าหลังร้านเนี่ย ทางเข้าอยู่หลังร้านต้องเดินวนมาอีกรอบหนึ่ง ก่อนเข้าเราก็ต้องวัดอุณหภูมิค่ะ ที่ร้านเขามีทั้งเป็นแบบเนื้อแล้วก็หมูค่ะ มีทั้งหมูสไลด์เนื้อสไลด์แบบหมักแบบหั่นลูกชิ้นผัก มีเยอะมากอาหารถือว่าเยอะค่ะ แล้วก็เป็นแบบเดินหยิบเองไม่ไม่ต้องสั่ง นี่ตามที่ตัน ถ่ายให้ดูเลย ตอนแรกตันก็จะหยิบเนื้อสไลด์ไป อย่างละจานก่อนไปชิมว่าอันไหนอร่อย ค่อยมาหยิบเพิ่ม ส่วนนี้จะเป็นเนื้อหมดเลยค่ะ มีเนื้อหนอก ลิปอาย เนื้อโหนก เนื้อหนอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นี่ของที่ตันหยิบมา มี ลิปอาย เนื้อหนอกมั้ง เนี่ย อันนี้น่าจะเป็นใบพายค่ะ ใบพายสไลด์ อร่อย อันนี้อร่อยที่สุดเลย แล้วก็จะมีกุ้ง แล้วก็หอยแมลงภู่ค่ะ ส่วนจานนี้มีปลาหมึกกรอบ แมงกะพรุนปลาหมึกค่ะ แล้วก็มีข้าวผัดด้วย ตันตักมานิดนึง ส่วนนี้คือ ตับหมู แล้วก็มันหมูค่ะ มีเกี๊ยว มีของทานเล่นด้วย น้ำจิ้มก็ตัก แล้วก็เพิ่มพริกกระเทียม แล้วก็มีผักค่ะ มีเห็ดให้แบบหลายชนิดมาก ถูกใจคนชอบกินเห็ด นี่ ไข่ไก่ก็มีค่ะ มาเริ่มกินกันเลย ตันจะย่างใบพายสไลด์ค่ะ วันนี้กินทั้งย่างแล้วก็ทั้งแบบลวกเลย จริงๆเขาสไลด์มาเป็นแผ่นวงกลมๆเล็กๆแหละ แต่ว่ามันติดกันแต่ก็คีบมันมาหมดเลย ลวกด้วย ใส่หมึกกรอบลงไปด้วยค่ะ หมึกกรอบแบบลวกนิดนึง ไม่ต้องสุกมากจะได้อร่อย เวลาเคี้ยวกรุบๆ อันนี้ก็คือแมงกะพรุนค่ะ ใส่ลงไปเลย กุ้งค่ะ จริงๆมากินแค่เนื้อก็คุ้มแล้ว <laughs> อาหารทะเลไม่ต้องเน้นเท่าไหร่ นี่ ตับหมูเขาหั่นมาชิ้นใหญ่อยู่นะ เหมาะกับการย่างมาก เวลาหดแล้วมันจะได้เหลือ <laughs> เพราะว่าร้านอื่นหั่นชิ้นเล็กๆ ย่างไม่ได้เลย หายหมด ต้องลวก แต่ร้านนี้ชิ้นใหญ่อะค่ะ นี่แต่ก็ทั้งย่างแล้วก็ลวกเช่นเคย ผักยังไม่ใส่ค่ะ เน้นเนื้อก่อน <laughs> อันนี้ให้แฟนชิมกัน ประเดิมงาน งำ ตันชิมบ้างค่ะ ลวกไม่ต้องสุกมาก เอาแบบมีเดียมแร อืม ฉ่ำๆ ตอนนั่งกินตันขออนุญาตแบบเร่งสปีดแล้วก็ใส่เสียงเพลงนะคะ เพราะว่าที่ร้านเขาเปิดเพลงอะค่ะ ตันกลัวคลิปมันติดลิขสิทธิ์เพลง ก็เลยต้องใส่เพลงแบบเนี้ย อาจจะไม่ได้ยินเสียงบรรยากาศหรือว่าเสียงย่างหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่วนราคาค่ะ ราคาละหัวละ สองร้อยสิบเก้า บาทค่ะ แล้วก็รีฟิลน้ำคนละ สามสิบเก้า บาทค่ะ น้ำเขาก็มีให้กดเยอะนะ มีน้ำหวาน น้ำอัดลม น้ำเปล่าก็มี อืม แล้วก็ไม่จำกัดเวลาค่ะร้านนี้ น้ำจิ้มอร่อย แล้วก็เนื้อก็คุณภาพดีถือว่าอร่อยใช้ได้ค่ะ สำหรับสายชอบแบบกินเนื้อสไลด์อย่างเงี้ย ก็ต้องไปร้านนี้ แล้วก็เขามีเป็นหม้อแบบจิ้มจุ่ม แล้วก็เป็นกระทะย่างด้วยค่ะ หม้อจิ้มจุ่มน่าจะเพิ่มหม้อละ ห้าสิบ บาทค่ะ ต่อหม้อ แต่ของตาลไม่ ไม่ได้เพิ่ม ตาลใช้แค่เตาหมูกระทะ เปลี่ยนถ่านฟรีมั้งคะ เพราะว่าเขาคอยถามตลอดเลยว่าเปลี่ยนถ่านไหม ของทานเล่นก็มีนะ มีเฟรนช์ฟราย ไก่ทอด น่องไก่ทอด เอ่อ ข้าวผัดอย่างเงี้ยค่ะ ของทานเล่น ทานเล่นๆแต่อิ่มจริงจัง แต่ว่าตันตักมาแค่ข้าวผัดกลัวทานไม่หมด ลูกชิ้นเต้าหู้ เนยอย่างเงี้ยก็มี จริงๆก่อนตาลมาทาน เห็นร้านเขาบอกว่ามีมีชีสด้วยค่ะ แต่ว่าวันที่ไปน่าจะหมดมั้ง ก็เลยไม่ได้กินชีสกัน มีใส่เห็ดเข็มทองลงไป ร้านไม่ร้อนด้วยนะ เพราะว่าหลังคาเขายกสูงแล้วก็ ไอ้นี่ด้วยโปร่งติดถนน ส่วนมากไปร้านหมูกระทะแล้วจะหืมหัวเยิ้มแล้วก็ร้อนกลับมา แต่ร้านนี้ถือว่าไม่ร้อนนั่งกินได้สบายๆค่ะ เห็ดเข็มทองลวกกับวุ้นเส้น จิ้มน้ำจิ้มฉ่ำๆ เอาเข้าปากได้เลยงำนี่ค่ะ ปิดท้ายด้วยไอศครีม ที่ร้านมีของหวานเป็นไอศครีมค่ะ ส่วนผลไม้ตันไม่แน่ใจเพราะตันไม่เห็น ยังไงคลิปนี้ตันก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ